นะมีก้อนอยู่ที่หลังมือเนี่ยอยู่ดีก็ขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
ก่อนหน้านี้ไปยกของหนักมาหรือเปล่า
ก็ อะไรนะปลูกกะหล่ำอะ
ปลูกกระหล่ำเนาะ
แล้วใช้จอบ
เนี่ยเห็นไหมใช้จอบเยอะนะเป็นก้อนเป็นลายเป็นก้อนเนี่ยนะเราต้องตรวจก่อนนะตรวจอัลตราซาวด์ก่อนเสมอว่าก้อนนี้เป็นถุงน้ำหรือเป็นก้อนเนื้อนะนี่เราก็ใช้อัลตราซาวด์ดูเห็นไหม เนี่ยอันนี้ก้อนเนี่ยชัดเจนเห็นดำๆนี่ไหม เนี่ยดำๆเนี่ยเป็นถุงน้ำ เนี่ยที่เกิดขึ้นนะมันเกิดไอ้ก้อนถุงน้ำเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากว่าหนึ่งบางทีมันเป็นปลอกหุ้มเอ็นอักเสบหรือว่าอันที่สองคือแคปซูลของข้อมันฉีกเพราะเราไปฟันเยอะไง งั้นเดี๋ยวเราจะดูดน้ำออกให้นะแล้วมันต้องหยุดการใช้งานสัก 2-3 สัปดาห์เนาะเพราะถ้าเกิดไปใช้อีกมีโอกาสจะขึ้นอีกนะ ไม่ใช่ก้อนเนื้อเนาะสบายใจได้นะเดี๋ยวเราจะดูดน้ำออกนะนี่ อันนี้นะเป็นน้ำนะที่ดูดออกมาจากก้อนเมื่อกี้มันเป็นน้ำใสๆถามว่าน้ำก้อนนี้มีโอกาสขึ้นอีกไหมมีโอกาสเนาะ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะอย่าเพิ่งไปยกหนักเนาะ
สัก3 สัปดาห์ใช่ไหม
3 สัปดาห์